เออสอดแจ้งแล้ว
กลายเป็นผู้นำแสงสว่างสู่ครอบครัวบ่
เออ
สอดแจ้ง
สอดแจ้ง
บ่กลับค่ำบ่กลับดึกเนาะแจ้งเลย
แสงสว่างพระอาทิตย์ขึ้นด้วย
แจ้งเลย แป๊บเดียวเองนะแจ้ง สาวเดียว
ไอ้ผู้ผู้รายงานนี่คือหยังนะ ผู้รายงานคือหยัง
ว้า
โบ้วะ
โอ้เจ้าเขาน้ำเถอะ
ผู้รายงานนี่คือโบ้วะ
แบ่งเอาไปเลยนะท่านตักใส่กระป๋องนั่นเลย
ช่างใหญ่ครับช่างใหญ่ ปะผุรถปะผุทาสีพ่นสีปะผุพ่นสี อยู่ บ้านหล่ออ้อย ติดต่อได้เลยครับ บ่ว่าจะ ปะผุรถปะผุ ได้ได้ทุกอย่างครับ
เอาพูด งานบุญงานบุญว่าขอให้บอก
เอ่องานบุญงาน ได้หมดครับ ว่าจะ
งาน ไงเลยอลังการเลยงานเนี่ย
อลังการเลยแล้วเนี่ยเบิ่งโอ้ใหญ่เลย
องค์ประมาณสี่เมตรเลยนะครับ สี่เมตร ใช่ไหมครับหลวงพี่
โอ้ยเกือบสิบเมตรเหมือนกันนะ
สี่เมตร
ห้าเมตร
เออ รู้สึกรู้ตัวตรงนี้ไม่ผมมีการ
เขาผสมใส่ถาดดิ
หลวงพ่อความความสูงนี่ประมาณประมาณห้าเมตรถึงบ่ครับ
แม่น
โอ้โหโลกอะตามบุมือหรอก
จะสร้างสาวบ่ถือ
อ๋อ
ประมาณจากฐานขึ้นไปประมาณสี่เมตรล่ะ ครับ
จากฐานขึ้นไป
องค์พระปฐมแม่นได้ไหมครับ องค์พระปฐม
องค์พระปฐม
มาจากจันทบุรี
บรมมหาจักรพรรดิ
ไอ้เพชรใหญ่ๆแดงๆตัวเห็นแล้ว
อืม
เอาจากอันเนี่ยสามอันเลยเอา
บ่ได้แล้วเลยนะ
เอาตัดละเงาไรเขาขี้ข้านเบิ้ง เอาไปสัน
สันสันนัวๆป่ะ
เออไปสันนัว
แง่อยู่เบิด
ต่ำ